สวัสดีครับผม เลี้ยงงัวกับเลี้ยงตั๊กแตน อันไหนจะดีกว่ากันนะครับ หลายคนก็จะสงสัยนะครับว่า เฮาจะเลี้ยงหยังดีนะครับ ถ้าเป็นงัวนะครับ ตอนนี้นะครับ ตายนะครับ ราคาตายนะครับ บ่สามารถจะขายหรือว่าหมุนเวียนได้นะครับ นิ่งนะครับ ผู้ที่อยู่ได้ก็คือผู้ที่มีทุน บ่เดือดร้อนเงินนะครับ นี่ครับ ปัญหาของการเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของเขานี่ใช้เวลาดนนะครับ 2 ปี 3 ปีนะครับ เฮาถึงจะขายเป็นตัวเป็นตนได้นะครับ หรือว่าใช้เวลาระยะสั้นนะครับ ลูกออกลูกปั๊บหมุนนะครับ ออกลูกปั๊บหมุน ก็มีหลายวิธีนะครับผม สำหรับการเลี้ยงงัวนะครับ เฮาจะมาหมุนมันก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ไอ้ฝีมือนะว่า แล้วแต่คนนะครับ ที่เฮาจะไป เฮาเดินเกมใดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับ มันก็สุ่มเสี่ยงการที่จะขาดทุนนะครับ เพราะว่าเฮาซื้อมาแพง ขายถูกนี่ก็คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ทุนยาก ทุนคืนยากนะครับ ดังนั้นก็ต้องเก็บไว้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับผม สำหรับตั๊กแตนนะครับ เฮามาเปรียบเทียบใส่การเลี้ยงตั๊กแตนกับการเลี้ยงงัวนะครับ ว่ามันสิแตกต่างกันแบบใดนะครับ ตั๊กแตนนะครับ ผมเลี้ยงตั๊กแตนมานี่ได้อยู่จะสิเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ไข่มาสั่งรุ่นใหม่มา รุ่นสองมานี่ครับ สั่งมาวันเขาออกจาก เขาเริ่มไข่นะครับ ออกจากฮังจากไอ้กรงนะครับ วันเสาร์ นี่ก็วันอาทิตย์นะครับ 7-8 มื้อนะครับ 7-8 มื้อ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ออกบ่อแล้วนะครับ บ่อแล้ว บ่อเป็นโตแล้วนะครับ ระยะเวลาเขาสั้นอยู่นะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย โตเร็ว กินหญ้า กินบ่เลือกนะครับ หญ้านำท่งไฮ่ท่งนานะครับ เขาจะกินเบิด เขาจะกินได้เบิดนะครับ ต้นข้าว ต้นหยังสิเป็นสีเขียวนะครับ เขากินได้เบิด บ่จำเป็นต้องหญ้าอย่างเดียว หญ้าเนเปียอย่างเดียว หญ้าปลูกเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ เขาจะกินง่ายนะครับ กินง่าย กินง่าย โตเร็วนะครับ การขายนะครับ การขายนี่มีหลายวิธีนะครับ มีอยู่สองวิธี คือขายจับโตแล้วก็ขายไข่นะครับ กำไรต่อขีดได้หลายปานใดนะครับ ส่วนมากเขาจะลงเป็นขีดนะ สั่งมาขีดหนึ่ง ไข่มาขีดหนึ่งก็แล้วแต่ผู้ขายนะครับ 500 หรือว่า 1,000 นะครับ ใหม่ๆ นี่นะครับ 1,000 นะครับ ขีดละพันละพันนะครับ โลหนึ่งก็หมื่นนะครับ เขาจะได้อยู่โลนะครับ สมมุติว่าซื้อมาขีดหนึ่ง เอามาเลี้ยงนี่ ขีดหนึ่งเนี่ย สามารถจะได้ไข่นะครับ เป็นโลนะครับ เป็นโลได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีจำนวนหลายนะครับ แล้วก็การไข่ของเขาอ่ะ มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ ตามที่เอามาซื้อแม่มา แล้วก็มาเพาะเอง มาเลี้ยงเองนะครับ มาไข่เอง ฟักเองนะครับ มันใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะครับ เพิ่นไข่เบิดแล้ว เพิ่นก็จะค่อยทยอยทยอยตายลงนะครับ สำหรับผู้ที่ขายไข่นะครับ ขีดละหมื่น ขีดละหมื่นนะครับ ขีดละหมื่น ซื้อขีดหนึ่งนี่นะครับ กำไรคือ 10,000 นะครับ ใช้เวลาเดือนกว่านะครับ เดือน ก็ได้จับจำหน่ายได้ผลผลิตนะครับ เร็วนะครับ เร็ว เฮาก็ลองไปเอามาเลี้ยงจัก 10 กรง 10 ด่าง 10 ขีดนะครับ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ มาลองเนี่ยเลี้ยงหนึ่ง เดือนหนึ่งก็ได้หลายบาทนะครับ ถ้าเฮาขายไข่นะครับ ขีดหนึ่งก็ ขีดละพันนะครับ แต่ว่าบ้านนอกเฮาขีดละ 500 นะครับ ก็คิดไป 5,000 นะครับ ลง 5,000 นะครับ ตีไปเดือนละ 50,000 นะครับ เดือน 50,000 10 กรง 10 ด่างนะครับ ส่ำเลี้ยงงัวนะครับ แต่ว่ามันถูกกว่าเลี้ยงงัวนะครับ งัวนี่ต้องลงทุนหว่าง 2-3 หมื่นนะครับ ถึงจะได้เลี้ยงมันนะครับ ได้เลี้ยงแล้วก็พร้อมสมเนี่ย งัวอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 นะครับ ในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าตั๊กแตนนะครับ สามารถจะหลักพันนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับ ก็สามารถจะเลี้ยงได้นะครับ มันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็อายุการขายนะครับ ตั๊กแตนเร็วกว่านะครับ ถ้าเฮามาเฮ็ด คนที่เฮ็ดต้นๆ แม่นบ่ครับ จะขายดี ขายดีนะครับ ขายดี การสั่งการจอง ขายง่ายนะครับ จนเขาร่ำรวยๆ แล้ว ไอ้ผู้เขาเฮ็ดก่อนนะครับ ก็จะมารุ่นหลังนะครับ รุ่นหลังนี่เฮาก็จะ ไข่มันก็ ถ้าเฮาเฮ็ดได้ดีได้สวยได้งามนะครับ คนจะสั่ง คนจะเฮ็ดนำนั่นบ่อึดนะครับ เพราะเฮาก็เฮ็ดเป็นต้นแบบ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เขาได้ชมเนาะ เขาก็จะอยากเลี้ยงนำนะครับ คือตอนนี้นะครับก็มองเห็นแค่ตั๊กแตนที่เหมาะในการเลี้ยงนะครับ ใช้พื้นที่น้อยนะครับ ใช้เวลาน้อยนะครับ ใช้ทุนน้อยนะครับ คือตั๊กแตนที่น่าเลี้ยงกว่างัวนะครับ ตอนนี้ครับผม แล้วก็มาชมนะครับว่ามันมีลักษณะแนวใดนะครับ นี่นะครับ กรงทดลองนะครับ กรงนี้เป็นกรงทดลองนะครับ ทดลองเลี้ยง ซื้อแม่มา ซื้อแม่มานะครับ แม่ใหญ่มานะ เขาเอาออกจับจำหน่ายแม่นบ่ครับ เขาก็ซื้อแม่มันมา แล้วก็เอามาขังไว้ เอาดิน เอาทราย เอาหญ้าให้มัน มันก็ไข่นะครับ ไข่ก็ได้ลูกมานี่ครับ เขาโตแล้วนะครับ เขามีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นในกรงเดียว เพราะว่าเขาออกบ่พร้อมกันนะครับ เพราะว่าเขามีจำนวนหน่อยแม่นบ่ครับ เขาก็เอามารวมกันไว้นะครับ ตัวออกก่อนออกหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ใกล้จะป่งแล้ว ตัวป่งออกปีกนะครับ ก็มีนะครับ ออกปีกเป็นบ่าวก็มีนะครับ ตัวน้อยก็มีนะครับ ก็อย่ามันนะครับ ตัวนี้เป็นกรงพ่อพันธุ์นะครับ กรงทดลองนะครับผม นี่นะครับ เฮาได้ นี่ว่าไข่นะครับ บ่อนี้ก็เริ่มนะครับ ออกลูกอ่อนแล้วครับ ลูกน้อยเบาะแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณ ถ้าช้านะครับ บ่เกิน 10 มื้อนะครับ นี่ 7-8 มื้อนะครับ 8 มื้อในการไข่ ตรงนี้นะครับ จะเฮ็ดต่อไปนะครับ ใส่อีกสองกรงนะครับ เพราะว่าจะแยกออกจากกรงนี้นะครับ มาเฮ็ดมานี่นะครับ ต่อมานะครับ ต่อไป นี่นะครับ มื้ออื่นคงจะสำเร็จนะครับ เราจะใส่อีกไปสองตาข่ายนะครับ แล้วก็จะขยับขยายไปเรื่อยนะครับ โครงการนะครับ โละงัวนะครับ หันมาใส่ใจตั๊กแตนนะครับ ติดตามชมนะครับผม